สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวนะคะ วันนี้เราจะลองมาทำความเข้าใจสิ่งที่หลายคนบอกว่าขับเคลื่อนตลาดค่ะ สิ่งนั้นก็คืออารมณ์ของผู้คนนั่นเอง ซึ่งฟังดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้เลยนะคะ แต่เราจะมาดูกันค่ะว่า เครื่องมือที่ดูเรียบง่าย อย่างเช่นเส้นบนกราฟราคาเนี่ย จะช่วยให้เราพอจะอ่านหรือมองเห็นภาพจิตวิทยาของมวลชนที่ซับซ้อนนี้ได้ยังไงบ้าง ครั้งก่อนๆเราเคยคุยกันว่า ตลาดเหมือนฝูงชนใช่ไหมคะ ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ร่วมกัน ราคาคือจุดที่คนส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกัน ส่วนเทรนด์ก็คือทิศทางที่อารมณ์นั้นกำลังมุ่งไปคำถามคือ แล้วเราจะเห็นร่องรอยของอารมณ์เหล่านี้ บนกราฟราคาที่เราดูกันอยู่ทุกวันได้จริงหรือเปล่าคะ มันมีวิธีอ่านไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน แล้วก็เป็นวิธีที่อยู่คู่กับตลาดมานานมากด้วยครับ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า classical chart analysis หรือการวิเคราะห์กราฟแบบดั้งเดิม ซึ่งก็คือการใช้เครื่องมือพื้นฐานที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้น หรือว่ารูปแบบที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของราคา เพื่อพยายามอ่านใจ หรือตีความพฤติกรรมของมนุษย์ที่สะท้อนออกมาผ่านการซื้อขายนั่นเองครับ มันไม่ใช่แค่การดูราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวที่ราคากำลังบอกเราอยู่ คล้ายๆกับการเรียนรู้ศิลปะในการอ่านตลาดนั่นแหละครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะที่บอกว่าอ่านเรื่องราวจากกราฟ แสดงว่าตัวกราฟเองไม่ว่าจะเป็นแบบแท่ง bar chart หรือแท่งเทียน candlestick ที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขราคาเปิดปิดสูงสุดต่ำสุด อย่างนั้นหรือคะ มีคนบอกว่ามันเหมือนแผนที่จิตวิทยาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มองแบบนั้นได้เลยครับ ในแต่ละแท่งราคาไม่ว่าจะสั้นจะยาว เขียวหรือแดงเนี่ย มันบันทึกการต่อสู้ระหว่างฝ่ายซื้อหรือกระทิง กับฝ่ายขายหรือหมีในช่วงเวลานั้นๆ ไว้อยู่แล้ว มันบอกเราได้ว่าใครพยายามคุมเกม ใครแข็งแรงกว่า ใครเริ่มอ่อนแรงลง การต่อสู้มันดุเดือดแค่ไหน ซึ่งอาจจะสะท้อนผ่านความยาวของแท่งเทียน หรือความยาวของไส้เทียนนะครับ และท้ายที่สุดใครเป็นฝ่ายชนะในช่วงเวลานั้น การวิเคราะห์แบบดั้งเดิมที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะเน้นไปที่การอ่านร่องรอยที่การต่อสู้ทางจิตวิทยานี้ทิ้งไว้บนกราฟ โดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องไปกังวลกับพวกข่าวสารหรือปัจจัยพื้นฐานอื่นๆ ในตอนนั้นเลยก็ได้ครับ
อ๋อ เหมือนเรากำลังเป็นนักสืบ คอยหาร่องรอยจากภาพเหตุการณ์โดยตรงเลยนะคะ แล้วเครื่องมือชิ้นแรก ๆ เลยที่นักสืบกราฟแบบดั้งเดิมจะหยิบมาใช้คืออะไรคะ ที่บอกว่าเป็นเส้นเนี่ย มันคือเส้นอะไรเหรอคะ
ครับ เครื่องมือที่พื้นฐานที่สุดเลย แต่ก็ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือเส้นแนวโน้มหรือ trend lines ครับ ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงเลยกับแนวคิดเรื่องเทรนด์หรือแนวโน้มที่เราเคยคุยกันไปแล้ว ว่าเป็นทิศทางหลักของอารมณ์ตลาดนะครับ
อ๋อ ทิศทางหลักที่เราแบ่งเป็นขาขึ้น up trend ที่จุดสูงสุดใหม่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วจุดต่ำสุดใหม่ก็ยกตัวสูงขึ้นตาม หรือ higher high higher lows กับขาลง down trend ที่จุดต่ำสุดใหม่ต่ำลงเรื่อยๆ จุดสูงสุดใหม่ก็โดนกดให้ต่ำลงตามหรือ lower lows lower highs แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย นั่นคือนิยามพื้นฐานของเทรนด์ ทีนี้การลากเส้นแนวโน้มก็คือการพยายามวาดเส้น เพื่อจับทิศทางของเทรนด์นั้นๆ ให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ อย่างเช่นสำหรับเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เราก็จะลากเส้นตรงเชื่อมจุดต่ำสุดที่ยกตัวสูงขึ้น หรือ higher lows อย่างน้อย 2 จุด ถ้ามีจุดที่สามมาแตะเส้นนี้ก็จะยิ่งยืนยันความแข็งแรงของเส้นนั้นไปอีก ในเชิงจิตวิทยา เส้นนี้มันทำหน้าที่เหมือนกับแนวรับแบบเคลื่อนที่ครับ หรือ Dynamic Support เปรียบเสมือนพื้นนะครับที่คอยรองรับราคาไว้ทุกครั้งที่มันย่อตัวลงมา ตราบใดที่ราคายังเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นนี้ หรือยังเคารพเส้นนี้อยู่ ก็พอจะตีความได้ว่า อารมณ์โดยรวมของตลาดยังเป็นบวกอยู่ ฝ่ายซื้อยังคุมเกมครับ ส่วนในทางกลับกัน เส้นแนวโน้มขาลง เราก็จะลากเส้นตรงเชื่อมจุดสูงสุดที่กดตัวต่ำลง หรือ lower highs อย่างน้อย 2 จุด เส้นนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนแนวต้านแบบเคลื่อนที่ หรือ dynamic resistance หรือเปรียบเป็นเพดานที่คอยกดราคาไว้ไม่ให้ขึ้นไปได้ง่ายๆ ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถทะลุผ่านเส้นนี้ขึ้นไปได้อย่างแข็งแรง ก็หมายความว่าอารมณ์โดยรวมของตลาดยังเป็นลบอยู่ ฝ่ายขายยังคงมีอำนาจเหนือกว่าครับ
แสดงว่าจุดที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยก็คือตอนที่ราคามันเริ่มไม่เคารพเส้นนี้แล้ว คือเกิดการทะลุหรือ break out ผ่านเส้นแนวโน้มไป แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยครับ การทะลุเส้นแนวโน้มหรือ breakout เนี่ยถือเป็นสัญญาณเตือนแรกเลยนะครับ ที่บอกว่าอารมณ์ของฝูงชน หรือ market sentiment อาจจะนะครับ อาจจะกำลังเปลี่ยนทิศทาง แต่ต้องย้ำว่ามันยังไม่ใช่การยืนยัน 100%นะครับ ต้องระวังนิดนึง เพราะบางครั้งก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า false breakout หรือการทะลุหลอก
ทะลุหลอก
ใช่ครับ คือราคาทะลุเส้นไปแป๊บเดียว แล้วก็วกกลับเข้ามาในทิศทางเดิม เหมือนสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่ดังขึ้น แต่พอไปดูอ้าว อาจจะเป็นแค่ควัน ไม่ใช่ไฟไหม้จริงแบบนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วเราจะพอมีวิธีดูออกได้ไหมคะว่าอันไหนทะลุจริง อันไหนทะลุหลอก
ไม่มีวิธีที่แม่นยำ100%หรอกครับ แต่ว่านักวิเคราะห์แบบดั้งเดิม เขามักจะมองหาปัจจัยสนับสนุนอื่น ๆ ประกอบด้วย อย่างเช่น การทะลุนั้นเกิดขึ้นพร้อมกับปริมาณการซื้อขาย หรือ volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า ถ้าใช่ก็จะเพิ่มน้ำหนักว่าเป็นการทะลุจริง เพราะมันหมายถึงมีพลังหรือความเชื่อมั่นของคนจำนวนมากอยู่เบื้องหลังการทะลุนั้น
อือฮึ
หรืออาจจะรอดูการยืนยันจากแท่งเทียนถัดไป ว่าสามารถปิดเหนือหรือใต้เส้นแนวโน้มที่ทะลุไปได้อย่างแข็งแกร่งหรือไม่ คือการพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ประกอบกัน ก็จะช่วยกรองสัญญาณหลอกได้ในระดับหนึ่งครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็นอกจากเส้นแนวโน้มหลักแล้วนะครับ บางครั้งเรายังสามารถลากเส้นอีกเส้นหนึ่ง ให้มันขนานหรือ parallel กับเส้นแนวโน้มหลักได้ด้วย โดยลากผ่านจุดสูงสุดในขาขึ้น หรือจุดต่ำสุดในขาลง ก็จะเกิดเป็นกรอบที่เรียกว่าช่องราคาหรือ channels ขึ้นมา ซึ่งเจ้า channels นี้ก็จะช่วยให้เราเห็นกรอบการแกว่งตัวของราคาภายในเทรนด์นั้นๆ ได้ชัดเจนขึ้น บางคนก็ใช้ขอบบนขอบล่างของช่องนี้ เป็นแนวทางในการหาจังหวะเข้าซื้อขาย หรือตั้งเป้าหมายราคาได้เหมือนกันครับ
พอเห็นภาพเรื่อง Channel แล้วก็น่าคิดนะคะว่า ถึงแม้จะอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น แต่การรู้ว่าราคาอยู่ใกล้ขอบบนหรือขอบล่างของ Channel เนี่ย มันช่วยในการตัดสินใจเข้าออกได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ดูเทรนด์แล้วซื้อตามอย่างเดียว
ถูกต้องครับ นั่นคือการประยุกต์ใช้เพื่อหาความได้เปรียบมากขึ้น อย่างเช่น ในช่องขาขึ้นที่ชัดเจนเนี่ย การเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาใกล้ขอบล่างของช่อง หรือใกล้เส้นแนวโน้มขาขึ้น มันย่อมมีความเสี่ยงน้อยกว่า แล้วก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า การไปไล่ซื้อตอนราคาสูงๆใกล้ขอบบนของช่อง แม้ว่าเทรนด์โดยรวมจะยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็ตามนะครับ มันคือการใช้ประโยชน์จากความเข้าใจเรื่องแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่ในกรอบของเทรนด์นั่นเองครับ
เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะ นอกจากเรื่องเส้นกับช่องราคาแล้วนะคะ ยังมีอีกเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ เลยในการวิเคราะห์กราฟแบบดั้งเดิม คือเรื่องรูปแบบกราฟหรือ chart pattern ที่เขาบอกว่ามันเหมือนภาพถ่ายพฤติกรรมฝูงชนในช่วงที่ตลาดกำลังสู้กันหนักๆ หรือลังเลว่าจะไปทางไหนต่อ อันนี้มันคืออะไร แล้วมันช่วยอ่านตลาดยังไงคะ
ใช่เลยครับ Chart Patterns นี่แหละครับ คืออีกหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์แบบดั้งเดิม มันคือร่องรอยที่ซับซ้อนขึ้นกว่าแค่เส้นตรง เป็นเหมือนภาพจำลองของการต่อสู้ทางจิตวิทยา ในช่วงเวลาสำคัญสำคัญเลยครับ เราอาจจะแบ่งรูปแบบเหล่านี้ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจ คือกลุ่มรูปแบบการกลับตัวหรือ reversal patterns กับกลุ่มรูปแบบการไปต่อ หรือ continuation pattern
กลับตัวกลับไปต่อ
ครับ กลุ่มแรกคือรูปแบบการกลับตัว reversal patterns ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า รูปแบบเหล่านี้มักจะเป็นสัญญาณเตือนว่า เทรนด์เดิมที่กำลังดำเนินอยู่นั้นกำลังจะจบลง หรือมีโอกาสสูงที่จะเปลี่ยนทิศทางไปในทางตรงกันข้ามครับ
แล้วรูปแบบไหนที่เจอบ่อยๆ หรือสำคัญเป็นพิเศษคะ ในกลุ่มกลับตัวนี้
รูปแบบที่ถือว่าเป็นราชาเลย หรือคลาสสิกที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือ Head and Shoulders H&S สำหรับการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง และรูปแบบตรงกันข้าม คือ Inverted Head and Shoulders สำหรับการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นครับ
Head and Shoulder ชื่อแปลกดีจังค่ะ ลักษณะมันเป็นยังไงแล้วจิตวิทยาเบื้องหลังคืออะไรคะ ทำไมมันถึงบอกว่าเทรนด์จะกลับตัวได้
ครับ ลักษณะทางกายภาพมันก็จะดูคล้ายๆ หัวกับไหล่สองข้างของคนนะครับ แต่ที่สำคัญกว่ารูปร่าง คือเรื่องราวหรือจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ข้างใน ลองนึกภาพตามนะครับสำหรับ Head and Shoulders แบบปกติคือกลับตัวจากขึ้นเป็นลง 1. ไหล่ซ้าย left shoulder คือช่วงที่ฝ่ายซื้อหรือกระทิง ดันราคาขึ้นทำจุดสูงสุดจุดหนึ่ง แล้วก็มีการขายทำกำไรออกมาทำให้ราคาย่อตัวลง
ค่ะ
2. หัว head หลังจากการย่อตัวฝ่ายซื้อกลับมาฮึดอีกครั้ง คราวนี้แข็งแรงกว่าเดิม ดันราคาขึ้นไปทำ new high ที่สูงกว่ายอดของไหล่ซ้ายได้สำเร็จ แต่แล้วก็โดนขายทำกำไรกดลงมาอีก
อือหือ
3. ไหล่ขวา right shoulder อันนี้คือจุดตัดสินเลยครับ ฝ่ายซื้อพยายามฮึดครั้งสุดท้ายเพื่อจะดันราคาขึ้นไปอีก แต่คราวนี้ล้มเหลว
ล้มเหลว
ใช่ครับ คือไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าหัวได้ ยอดของไหล่ขวาจะต่ำกว่ายอดของหัวอย่างเห็นได้ชัด การล้มเหลวในการทำ new high ครั้งสุดท้ายที่ไหล่ขวานี่แหละครับ คือสัญญาณทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก มันบอกเราว่าแรงซื้อของกระทิงมันแผ่วลงอย่างชัดเจนแล้วนะ เหมือนนักมวยที่พยายามออกหมัดสุดท้ายแต่หมดแรง ชกวืด อะไรแบบนั้น และเมื่อราคาหลุดหรือทะลุเส้นฐานคอ neckline
อ๋อ เส้น neckline
ครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ลากเชื่อมจุดต่ำสุดของการย่อตัวหลังจากไหล่ซ้าย และหลังจากหัวลงมาได้ นั่นก็เปรียบเสมือนเขื่อนแตก เป็นการยืนยันว่าฝ่ายขายหรือหมีได้เข้าควบคุมสถานการณ์แล้ว และเทรนด์มีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยนเป็นขาลงครับ
เจนมาก แล้วเส้น neckline เนี่ยจำเป็นต้องเป็นเส้นตรงขนานกับพื้นเป๊ะๆไหมคะ หรือมันอิงเอียงได้
เอียงได้ครับ ไม่จำเป็นต้องขนานกับพื้นเป๊ะๆเลย บางทีก็เอียงขึ้นหรือเอียงลงเล็กน้อยได้ จุดสำคัญคือมันทำหน้าที่เป็นแนวรับสุดท้าย ที่ค้ำจุนโครงสร้างขาขึ้นนั้นไว้ ถ้าแนวรับนี้ถูกทำลายลง ก็แสดงว่าโครงสร้างขาขึ้นเดิมมันพังทลายแล้วจริง ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วนอกจาก Head and Shoulders มีรูปแบบกลับตัวอื่นที่พบบ่อยอีกไหมคะ อย่างที่บางทีเห็นเป็นยอดเขาสองยอดติดกัน หรือหลุมสองหลุมติดกันอะไรแบบนั้น
มีครับ นั่นคือ Double Top ซึ่งดูคล้ายๆตัว M และก็ Double Bottom ที่คล้ายๆตัว W จิตวิทยาของ Double Top ก็คล้ายๆกันครับ คือฝ่ายซื้อพยายามดันราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมถึง 2 ครั้ง คือเกิดยอดเขาสองยอดที่ระดับราคาใกล้เคียงกันมาก แต่ก็ไม่ผ่านทั้งสองครั้ง
อ๋อ ไม่ผ่านซ้ำๆ
ใช่ครับ การล้มเหลวซ้ำๆที่แนวต้านเดิมแบบนี้ มันบ่งบอกว่ามีแรงขายที่แข็งแกร่งมากรออยู่ที่ระดับราคานั้น และพอราคาหลุดแนวรับสำคัญ ซึ่งก็คือตรงกลางระหว่างยอดเขาทั้งสอง ลงมาก็เป็นสัญญาณว่าเทรนด์อาจกลับตัวเป็นขาลงได้ ส่วน Double Bottom ก็คือภาพสะท้อนในทางตรงกันข้ามสำหรับการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นครับ คือการที่ฝ่ายขายพยายามกดราคาลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่สองครั้ง แต่ก็ล้มเหลว แสดงว่ามีแรงซื้อที่แข็งแกร่งรอรับอยู่ณแนวรับนั้นนั่นเอง
พอจะจับหลักการได้แล้วค่ะ คือมองหาความล้มเหลวในการทำจุดสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ซ้ำๆที่แนวรับแนวต้านสำคัญนั่นเอง ทีนี้กลุ่มที่ 2ล่ะคะ รูปแบบการไปต่อหรือ continuation patterns มันต่างจากกลุ่มแรกยังไงคะ
ครับ กลุ่มที่ 2 รูปแบบการไปต่อ continuation patterns อันนี้จะมีความหมายต่างออกไปเลยครับ กลุ่มนี้ไม่ได้บอกว่าเทรนด์กำลังจะตาย แต่บอกว่าเทรนด์เดิมที่ดำเนินมานั้น แค่หยุดพักหายใจหรือ pause นะครับ หรือกำลังอยู่ในช่วงสะสมพลัง consolidation ชั่วคราว ก่อนที่จะมีแรงไปต่อในทิศทางเดิมที่เคยวิ่งมาก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ แค่พัดไม่ได้เปลี่ยนทาง
ใช่ครับ รูปแบบที่พบบ่อยในกลุ่มนี้ก็คือ triangles สามเหลี่ยม ซึ่งก็มีหลายแบบย่อยๆ อีกนะครับ เช่น symmetrical คือสมมาตร กรอบบนกดลง กรอบล่างยกขึ้น บีบเข้าหากัน ascending หรือขาขึ้น กรอบบนค่อนข้างราบ แต่กรอบล่างยกขึ้น descending หรือขาลง กรอบล่างค่อนข้างราบ แต่กรอบบนกดลง จิตวิทยาของรูปสามเหลี่ยมคือ การต่อสู้ระหว่างฝ่ายซื้อกับฝ่ายขายที่มันบีบอัด หรือ coiling กันอยู่ในกรอบที่แคบลงเรื่อยๆ เหมือนกับการขดสปริง รอพลังสะสมจนถึงจุดหนึ่ง แล้วก็จะเกิดการระเบิดหรือ break out ออกจากกรอบสามเหลี่ยมนั้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทิศทางของการ break out มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับเทรนด์เดิมที่เกิดก่อนหน้า จะเข้ามาในรูปแบบสามเหลี่ยมครับ
เหมือนกับว่ายังตัดสินใจกันไม่ได้ว่าจะไปทางไหนดี แต่สุดท้ายก็มักจะเลือกทางเดิมที่เคยมา อย่างนั้นสินะคะ แล้วมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ ในกลุ่มไปต่อที่ดูเหมือนธงหรืออะไรทำนองนั้น
มีครับ คือ flags ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า และ pennants ธงสามเหลี่ยม สองรูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบการไปต่อที่สำคัญมาก มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ราคาเกิดการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและรุนแรง คือพุ่งขึ้นแรงๆ หรือดิ่งลงแรงๆ นะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวแรงๆ ก่อนหน้านั้น เราเรียกว่า flagpole หรือเสาธง
เสาธง
ใช่ครับ พอราคาเคลื่อนไหวมาไกลๆ เร็วๆ แล้วก็จะเริ่มมีการพักตัวในกรอบแคบๆ ซึ่งอาจจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอียงๆหน่อย เรียกว่า flag หรือเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ เรียกว่า pennant จิตวิทยาเบื้องหลังก็คือการพักเอาแรงสั้นๆ ของตลาด หลังจากที่วิ่งมาไกลหรือเสาธงอะนะครับ คนที่ได้กำไรมาเยอะก็อาจจะเริ่มขายทำกำไรออกมาบ้างหรือ take profit ทำให้ราคาเกิดการย่อตัว หรือแกว่งตัวในกรอบแคบๆ หรือตัวธง แต่เนื่องจากเทรนด์เดิมยังแข็งแกร่งอยู่ การพักตัวนี้จึงมักจะเกิดขึ้นไม่นาน ก่อนที่ผู้เล่นกลุ่มใหม่ที่อาจจะตกรถในรอบแรก หรือเห็นว่าราคาย่อตัวลงมาในระดับที่น่าสนใจแล้ว จะเข้ามาซื้อหรือขายในขาลงเพิ่มเติม แล้วก็ช่วยกันดันราคาให้ไปต่อ ทะลุกรอบธงนั้นในทิศทางเดียวกับเสาธงเดิมที่เกิดขึ้นก่อนหน้าครับ
สรุปง่ายๆเลยก็คือ กลุ่ม Reversal Patterns บอกเราว่า ระวังนะ เทรนด์เก่าอาจจะจบแล้ว ส่วนกลุ่ม Continuation Patterns บอกว่า ใจเย็นๆ เทรนด์เก่ายังไม่จบ แค่พักเหนื่อย เดี๋ยวไปต่อ เข้าใจแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจหลักที่ใช้แยกแยะความหมายของสองกลุ่มรูปแบบนี้เลยครับ
แต่ฟังดูแล้วนะคะ ทั้งการตีเส้น ทั้งการมองหารูปแบบต่างๆ เนี่ย มันก็มีจุดที่ต้องอาศัยการตีความอยู่ไม่น้อยเลย คือไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวเหมือนสูตรคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ อย่างเส้นแนวโน้มที่คนนึงลากกับอีกคนลากก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยได้ หรือรูปแบบ head and shoulder ที่เจอจริง ๆ ก็อาจจะไม่ได้สมมาตรสวยงามเหมือนในตำราเป๊ะๆ แบบนี้มันจะทำให้การวิเคราะห์คลาดเคลื่อนไปได้ไหมคะ
คำถามนี้สำคัญมากครับ และคำตอบก็คือใช่ครับ มันมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้เสมอ เพราะอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับ การวิเคราะห์กราฟแบบดั้งเดิมหรือ classical charting เนี่ย มันมีลักษณะเป็นศิลปะหรือ art มากกว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือ science ที่มีคำตอบเดียวที่ถูกต้องเสมอไป มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่า เห็นแบบนี้แล้วจะต้องเป็นแบบนั้น100%
อ๋อ เป็นศิลปะมากกว่าวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ หัวใจของมันจึงอยู่ที่การตีความหรือ interpretation มากกว่าแค่การจดจำรูปแบบ เราต้องพยายามอ่านให้ออกว่า พฤติกรรมของฝูงชนที่สะท้อนออกมาเป็นภาพกราฟนั้นๆ มันกำลังบอกเรื่องราวอะไรกับเรา ใครกำลังได้เปรียบ ใครกำลังอ่อนแรง พลังของฝ่ายซื้อหรือฝ่ายขายกำลังสะสม หรือกำลังหมดลง การตีความนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ การสังเกตบริบทอื่น ๆ ประกอบด้วย เช่น สภาพตลาดโดยรวมในขณะนั้น นี่คือส่วนที่เป็นศิลปะครับ ไม่ใช่แค่การมองหาภาพที่ตรงตามตำราเป๊ะ ๆ เท่านั้น
แสดงว่าถึงจะใช้เครื่องมือเดียวกัน อย่างเส้นแนวโน้ม หรือรู้จักรูปแบบกราฟเหมือนกัน แต่ผลการวิเคราะห์หรือมุมมองที่ได้อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนได้เลย ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และศิลปะในการตีความของคนนั้นๆสินะคะ
ถูกต้องครับ มันจึงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องเรียนรู้และฝึกฝนไปพร้อม ๆ กัน การทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานเป็นเรื่องของศาสตร์ แต่การนำไปประยุกต์ใช้จริงในสถานการณ์ที่หลากหลายและไม่สมบูรณ์แบบเสมอไปนั้น เป็นเรื่องของศิลปะครับ
ทำความเข้าใจจิตวิทยาของมวลชนที่ขับเคลื่อนตลาด โดยใช้เครื่องมือที่ดูเรียบง่าย อย่างเส้นแนวโน้ม ช่องราคา และก็การสังเกตรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาซ้ำๆ ซึ่งเป็นเหมือนร่องรอยหรือภาพสะท้อนของการต่อสู้และความเชื่อมั่นของผู้คนในตลาดนั่นเอง และการตีความร่องรอยเหล่านี้ก็ต้องอาศัยทั้งหลักการและความชำนาญเชิงศิลปะควบคู่กันไปนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย และหลังจากที่เราได้สำรวจมุมมองเชิงศิลปะ หรือการตีความภาพด้วยสายตาและการลากเส้นกันไปพอสมควรแล้ว ในการพูดคุยครั้งต่อไป เราอาจจะลองขยับไปดูเครื่องมืออีกกลุ่มหนึ่งที่นำเอาหลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์มากขึ้น เพื่อเสริมมุมมอง และก็อาจจะช่วยให้การตีความของเรามีหลักการที่เป็นระบบ และวัดผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
น่าสนใจค่ะ หมายถึงกลุ่มเครื่องมือที่เรียกว่า indicators หรือเปล่าคะ ที่ใช้สูตรคำนวณต่างๆ มาช่วยวัดค่าบางอย่าง เช่น วัดโมเมนตัมหรือแรงส่งของราคา วัดว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในภาวะ ซื้อมากเกินไป overbought หรือขายมากเกินไป oversold หรือช่วยยืนยันความแข็งแกร่งของเทรนด์อย่างเช่น พวกเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ moving averages หรือ MACD ที่หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินหรือใช้งานกันอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ กลุ่มนั้นเราเรียกว่า Computerized Technical Analysis ซึ่งมีเครื่องมือหลากหลายมากเลยครับ และมักจะถูกนำมาใช้ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์กราฟแบบดั้งเดิมที่เราคุยกันวันนี้ เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะครับ ผมมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยครับ จากที่เราเห็นว่ารูปแบบกราฟต่างๆ เช่น Head and Shoulders Double Tops หรือ Triangle เนี่ย มันสะท้อนจิตวิทยาพื้นฐานของมนุษย์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆในตลาดการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความกลัว ความหวัง ความผิดหวัง หรือความลังเล คำถามคือ มีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะสังเกตเห็นรูปแบบการก่อตัวและคลี่คลายของพฤติกรรมฝูงชนในลักษณะคล้ายๆ กันนี้ ในบริบทอื่นๆ ของสังคมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงเลย
หมายถึงนอกตลาดหุ้นหรือตลาดการเงินหรอคะ
ใช่ครับ เช่น วัฏจักรของกระแสความนิยมในเรื่องต่างๆ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือความเชื่อของสาธารณชนต่อประเด็นสังคม หรือแม้แต่ในรูปแบบของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์บางอย่าง ลองนำแนวคิดเรื่อง pattern ของจิตวิทยามวลชนนี้ ไปลองสังเกตการณ์หรือคิดต่อยอดในมิติอื่น ๆ ดู อาจจะพบมุมมองที่น่าสนใจก็ได้นะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่เปิดมุมมองมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เห็นว่าหลักการอ่านพฤติกรรมฝูงชนจากร่องรอยที่ทิ้งไว้นั้น อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกการเงินเท่านั้นจริง ๆ นะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ